นี่นะครับก็ บรรยากาศบ้านนะครับ พี่รัฐสวัสดีครับ เอ้ย
โอ้ยมาเดี๋ยวเดี๋ยวก็แม่บอกจะมีของมาเซอร์ไพรส์ว่าสารรอ
ขึ้นบ้านนะครับขึ้นบ้านนะฮะ นี่นะฮะ โอ้ยายฮันนี่บอกว่ามาส่องด้วย
บอกแล้วส่งแม่ไหม
อืม
นี่เจ้าของบ้านนะครับ
มันจะเอาลูกคัตเตอร์อะไรพี่เนี่ย
พี่รัฐนะครับ
โอเคโอเคเอาแค่นี้แหละโอเค
นี่
เดี๋ยวก่อน
เจ้าของบ้าน ก็เป็น
เขาไม่ได้มาหรอก
งานดีๆนะครับ
ไปบาท
เดี๋ยวผมต่อให้เดี๋ยวผมต่อให้
ไปบึงกาฬ
อ่าขอแสดงความยินดีกับพี่รัฐพี่อ๋อด้วยนะครับ เมื่อเช้าไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้มา
โอ้เมื่อเช้านี้ขึ้นเร็วมาก
<laughs> เพิ่งมาพี่อ๋อ
เมื่อเช้านี้ขึ้นเร็วมากแล้วก็บอกว่าสามโมงแล้วแกก็ขึ้นแบบอืมขึ้นเร็วมากถามเธอลุงพลมาชายลุงพลยังบอกเลย
ครับ เออ เอาเหรอ ผมดูตาชาญจากคลิปพี่ๆเขาเราโอ้ดีดี
เออ ขึ้นเร็วมาก
เยี่ยมมากมีพระมีอะไรในหิ้งพระหรือเปล่าครับตะคุณตาชาญอ่าทำพิธีให้แล้ว
มีอ่ะ อืมทำวิธีให้ตั้งแต่ประมาณหนึ่งโมงกว่าๆมั้ง
อ๋อแล้วอันมื้อนี้เขาอยู่วันนี้ใช่ไหมครับ นอนวันนี้เลย
บอกว่าให้นอนสามคืน
สามคืนนะครับ อืม
คืนนี้ก็คงต้องนอนแต่ของยังไม่ย่ายเลยแต่ก็นอนได้อยู่
ครับ ของของอุปกรณ์
ไม่เป็นไรหรอกเหมือนเรามาโรงแรมอะเนาะ
เออใช่ก็
เป็นรีสอร์ทรีสอร์ทเราก็ยังนอนได้
แค่มีเสื้อผ้าอ่าเปลี่ยนเราก็นอนได้แล้วนะครับ
ที่อาบน้ำ ห้องน้ำเราก็ใช้ได้แล้ว
อืมซื้อสบู่ซื้ออะไรเอามาจากบ้านเดิมแล้วเปล่าครับพี่เตรียมมาแล้วเปล่า
ยังเลย
ของอุปกรณ์เครื่องใช้อยู่ใกล้
ไปบ้านอยู่แค่นี้แล้วก็เอาก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวไปเจ็ดโมงก๋วยเตี๋ยวไป
ๆอ๋อหรือไม่งั้นไปอาบอยู่บ้านเก่าแล้วค่อยมานี่นอนอย่างเดียว
ประมาณนั่นแหละ
เออ
นอนเลยเลย
<laughs> นอนได้แล้ว
นอนได้
ใช่
นอนได้ต้องกลับไปล้างถ้วยล้างจานก่อน
อืมอืม
ตรงนี้มันยังไม่สะดวกให้ล้างจาน
ครับผมได้ได้นิมนต์พระมาอยู่ป่ะพี่หรือว่ามีแต่ตาตาชาญมาเมื่อเช้า
บอตาชานบอกมันต้องนิมนต์ก็ได้ปะ
อ๋อ
เช้าก็ใส่บาตรแล้ว
ใส่บาตรได้ข้าวเอาก็เลยทำตามตาชานนะตาชานบอกอะไรพี่ก็ทำตามแกเนี่ย
เนาะ อ๋อใส่บาตร เนาะเนาะ
อืม
เอาตามนั่นแหละผู้ใหญ่เพิ่นพาเห็ดนะครับ
อืม
อืมพี่อ๋อเห็ดอย่างนี่สวัสดีครับไอ้
ให้คนพนมพี่
กำลังปูกระเบื้องบ่
ไอ้บอลนั่นนะวางให้ได้วางตรงนั้นน่ะ
ยังยัง
เปิดเลยเออ
เฮ้ยพัดลมน้อยไปต้องซื้ออันใหญ่
อืม เอ็นเนาะ
อ่า พัดลมตัวใหญ่
อันนี้สำรองเดี๋ยวสำรองไว้บางบาท
นี่นะครับพี่อ๋อกำลังปูกระเบื้องนะครับ อ่ะ
ยังยังแล้ว
ตอนแรกผมเข้าใจว่าจะทำเฉพาะห้องน้ำ เอาเอาเอาข้างนอกด้วยเนาะเอา เรียบร้อยเลยนะครับ
ก็ได้ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อืมมันเหลือมันบอกกระเบื้องเหลือเลยปูเลย
บอกซื้อมาใหม่อีก ซื้อเจ้าซื้ออีไม่พอเราขอตรงนี้
<laughs> ซื้อแล้ว นี่
แล้วก็แล้วก็เบื้องนั้นไปให้ใครให้ให้วิลีอะไรนะพี่ออสนะ
เขาเรียก อันไหน
อืม
กระเบื้องยางเรา
ยังก็อยู่ข้างล่าง
กระเบื้องยาง
เขาอยู่ใต้บ้านนะ
อืม
ดีนะพี่ออสซื้อต่อ
อ๋อเพิ่นซื้อต่อไปทำต่อ
ก็เลยได้ซื้อเอาเงินนั้นมาซื้อกระเบื้องนี้
อืม ครับอืม
ว่าถ้าปูเบื้องยางคงจะไม่รอดหรอก
เออ
ได้บ้านสวยๆ
เลยมาซื้อกระเบื้องยางไปเอามาได้ได้กระเบื้องนี้เลย
เหมือนเป็นบ้านอ่าตากอากาศของพี่อ๋อเลยนะครับมีโคราชหลังนึงมาอยู่กกอกหลังนึง
ครับ อืม
อืมสร้างไว้แล้ว
เกาหลังมันเลยพี่
เออเก้าหลังเลยโอ้ย
โคโคราชไม่ได้สร้างเลยจ้ะ
ครับ
อืม
สร้างมาเป็นปลาใสแล้วปลาใสบอกทิปหลังพี่ก็ก้าวแล้ว
อ๋อ
บ้านป้า
ก็บ้าน
บ้านป้า
สร้างมาทิปหลังยังวะได้แล้วเนาะ
ไม่ถ้านับเป็นห้องมาถึงเนอะแต่ถ้าเป็นหลังคงยังไม่ถึงหรอก
อืม
มาสร้างที่บ้านเนาะเราก็จะสร้างที่บ้านกันเนี่ย
ไม่
อืมสร้างไว้
ฉันชอบเงินสด
อ๋อ
แต่พี่ชอบที่ว่ะผมที่ไหน
น่ะ เลขที่หลาย
เอาที่ก็คือที่ที่จะไม่ได้สร้างบ้านไง
ๆอ๋อ
มีแต่ที่ไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องสร้างบ้านสร้างไว้เพื่อก็ไม่รู้
ครับ อืม
แล้วแต่คนชอบนะคนเราไม่ชอบไม่เหมือนกัน
อ๋อ
พับเพียบอีกแล้ว
<laughs> พระเพียบอีกแล้วเป็นคนเรียบร้อยนี่แหละมารยาทงาม <laughs> แสดงว่าแต่ก่อนเราต้องเกิดเป็นผู้หญิงมาก่อนแน่เลย อดีตชาตินะครับ
กว่าจะมาเป็นผู้ชาย
ก่อนจะมาเป็นผู้ชายนะครับ ผมก็เคยเป็นผู้หญิงมาก่อนนะฮะสมัยก่อนนะ
ไม่เคยเป็นนาที
อดีตชาติ มันมันจะมีจริตเก่าครับมันจะมีจริตเก่า
มาเรื่อยๆ
อัพพี่อ๋ออัปเดตช่องหน่อยสรุปว่าเป็นยังไง
ก็ต้องรออีกหน่อย อ่า มันมีเครื่องที่ยังออกมาหมดหรือเปล่านะ
อืมส
ก็รอแหละ
สรุปลูกชายลูกชายไปเห็นอย่างกับอีเมล
รอ มันไม่เปลี่ยนรหัสแมวเลย
เป็นรหัสผ่านเฉย
<laughs> ไปเปลี่ยนรหัสเอ้า
แล้วมันก็จำไม่ได้
คือบอสมัครของไผของมันรวด มือถือก็
มันคือว่าอีเมลเนี่ยมันมีช่องของมันเลยไงไม่ก็อยากดูช่องมันไง
อ๋อ
เพราะอีเมลเนี่ยมันมีหลายช่องมาก
ครับ
ตอนนี้เราจะมาทำช่องพวกเนี้ยเราก็ทำช่องเด็กเป็นช่องแรกเราก็ใช้อีเมลนี่
อ๋อ ครับ
อีเมลนี่มีประมาณห้าช่อง
อ๋อ แล้วคราวนี้อีเมลเนี่ยเป็นลูกชายเป็นคนใช้อยู่
ใช่ก็ก็บอกว่ามันใช่นั่นแหละมันก็เปิดไว้ในมือถือในคอม
อืม
ในโน้ตบุ๊กอ่ะมันก็เป็นของพี่อยู่แล้วไม่ได้เปลี่ยนไปอันไหน
เพื่อนเปลี่ยนรหัสเพราะว่าเพื่อนเล่นเกมหรือเปล่า
ใช่
อืมเพราะว่าเด็กๆเขาเล่นเกมเขาจะเปลี่ยน
สมัครเล่นเกมอืม
แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วจำบ่ได้บ่ครับ
ไม่ได้ถามว่านายเปลี่ยนอะไรไม่จำรหัสผ่านนะไม่ได้
อ๋อ
หนูก็ไม่ได้ใส่อะไรหนูใส่ก็เฉพาะเบอร์โทรแม่ก็
อืม
ก็รหัสที่ส่งไปให้มันอ่ะส่วนมากเราจะยืนยันช่อง Gmail ด้วย
ครับ
เบอร์โทรแล้ว
ใช่ใช่ที่
มันก็ส่งมาหานี่แหละ
ที่จริงมันถ้าเราจำรหัสไม่ได้เราก็กู้คืนได้มันก็จะส่งรหัสมาในไอ้เบอร์โทรศัพท์เรานะ
ใช่แต่ดูมันก็ง่ายแต่ของเราอ่ะ
อ่า
คือตอนสองทุ่มอ่ะลูกชายมันจะเปลี่ยน
ครับ
พอสามทุ่มพอสองทุ่มหลังจากนั้นทีก็เปลี่ยนยังไงมันก็คงจะสงสัยว่า
เออ
มึงจะลืมอะไรนักหนามึงเพิ่งเปลี่ยนไปสองทุ่มเลยประมาณ
เออ อ่า
พอเราไม่ได้เปลี่ยนมันเป็นลูกชายเปลี่ยนใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่รู้นะ
ครับ อืม
แต่ความคิดนะคือมัน
ใช่ใช่
คือมันเพิ่งเปลี่ยนไปแล้วมึงจะมาเปลี่ยนอีกมึงจะลืมอะไรนักหนามันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ
สงสัยสงสัยเปลี่ยนแล้วลืมว่าตัวเองเปลี่ยนแล้ว
อืมมันก็คงไม่รู้อ่ะ
แล้วก็เปลี่ยนอีก คือคืออาจจะลืมรหัสผ่านใหม่ใส่รหัสผ่านเก่า
อืม
อ่าใส่กลับไปกลับมาล็อกครับ
ล็อกเลย
ใช่ถ้าเราใส่บ่อยเกินไปหรอกแหละเราก็
จบเกม
<laughs>
เลยต้องรอ
ครับ
สักหน่อย
อันอันนี้คือคราวนี้อันแก้เรียบร้อยแล้วรออันเอ่อเขาเรียกไง
ก็เหมือนเหมือนนั่นแหละเหมือนกู้อีเมลเลย
เหมือนกู้อีเมล
เอ้ยก็กู้ Gmail แล้วแต่รอ
อืม
รอให้มันรอส่งพอมันส่งอีเมลมาอีกทีนึงมาจะเอาไง
แต่แต่ไม่ได้เอ่อสร้างอ่าช่องใหม่ใช่ไหมยังรอตัวเก่าอยู่
ช่องใหม่ก็มีแล้วค่ะ
อ๋อชื่อ
อ๋อรัชนีนะคะฝากด้วยนะคะ
ครับผม
ทำแก้เหงาตอนนี้มีอยู่สามคลิป
อ๋อทำแก้เหงานะครับระหว่างรอนะครับอ๋อรัชนีนะครับ
อ่ะพูดแล้วก็ถ่ายเลยดีกว่า พูดแล้วก็ถ่ายตอน
นี่
คนติดตามเร็วมากตอนนี้สองร้อย
โอ้ยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเขารู้ว่าพี่อ๋อ
กำลังใจเยอะมาก
ใช่ เอฟ ซี ถามหาเลยล่ะถ้าใครขึ้นไลน์นี่มีแต่คนถามหา
โอ้สองร้อยยี่สิบแล้วนะคะตอนนี้
ครับ นี่ดีดีไม่ดีทำช่องใหม่ไปเลย
ใช่
ควบไว้อีกช่องหนึ่งก็ได้
สงสัยจะทำควบกันไปเลยแหละ
ใช่
ค่อยๆลงค่อยๆออกไป
เหมือนเหมือนเหมือนแต่ก่อนที่พี่ชิดอ่ามาตั้งช่องเองใหม่ๆอ่ะที่ออกมาแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ
ใช่ถ้าคนเก่าๆเนี่ยรู้เลย
ใช่เขาเขาจะตามกัน
ชิดเมื่อก่อนมันเป็นแอดมินไอกะอีไงมันก็อยู่แล้วพอมันสร้างของมันมันก็ขึ้นเร็วเหมือนกันปกติเพราะเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
อืมนั่นแหละเขา เขารู้เขารู้แล้วแค่เขายังไม่ประชาสัมพันธ์ก็แป๊บเดียวถ้าจะเปิดใหม่ก็ได้ถ้ามันเอาคืนไม่ได้เนาะแต่ถ้ามันเอาได้ก็ทำทำสำรองไว้
มันก็มา แต่ก็ต้องขอให้ได้คืนได้ไม่ได้คืนนี้ไม่ลอง
เออ <laughs> ถ้าไม่ได้คืนนี่เดือดร้อนเลยนะครับ
แต่มันก็มันไม่มีคนแฮกเรามันก็แค่เขารหัสผ่านอะไรแค่นั้นแหละเพราะช่องเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อืมอืม ที่ที่จริงเราต้องระวังเรื่องไอ้อย่าเอาเบอร์โทรไปตั้งเป็นรหัสได้ไอเพราะว่าเบอร์โทรเรา มันอ่า มันมีคนรู้อะนะใช่มันทั่วไปเกินไป
ทั่วไปเนาะ
แต่ก็ไม่เคยเอาเบอร์โทรล็อกแต่ว่า
แล้วอี อืม
มันเป็นแบบก็อย่างว่าอะไรมันส่งนั่นมาไง
อืมอืม
Gmail มันส่งรหัส reset มา
ครับ
reset ขอรหัสใหม่อะไรสักอย่างแหละ
อืม
ส่งมาในเบอร์โทรฉัน ความจริงก็ไม่ให้มันล็อกมันก็นั่นแหละที่แรกก็คิดว่ามันเอาเบอร์โทรไปสมัครเล่นเกม
อืม ครับ อืม
ก็เลยบอกเอาเบอร์โทรนี่ไปเอาเบอร์โทรนี่แม่มันเป็นเบอร์โทรลักอ่ะ
<laughs>
พอเอาเบอร์โทรอันนี้ให้แม่ให้มันมันก็บอกว่าสมัครไม่ได้
ใช่ เอา
ที่ไหนได้มันใช้ Gmail
<laughs> โอ้ยเมลสมัครแป๊บเดียวมีเป็นบางคน
เมลมันก็มีแต่ว่าเราไม่ได้เอาเมลมันเข้าคอมไว้ให้มันไงเมลมันจะอยู่ใน
อืม อ๋อ
iPad มันไง
อ๋อ
แต่มันมันเล่นหลายอย่างลูกฉัน
เล่นหลายอย่าง แม่นอยู่บางที
มีทั้งโทรศัพท์มีทั้ง iPad มีทั้งโน้ตบุ๊ก
มันมันมีอันนั้นด้วยพี่
มันคนเดียว
มันมีอ่าสมัครเมลเพื่อเอาอ่าเอาของอ่ะ
อืม
สร้างไอดีใหม่เพื่อเอาของอ่ะแต่ก่อนผมก็เปลี่ยน <laughs> สร้างหลายๆเมลเพื่อเอาของอ่ะมันมันจะให้สำหรับไอดีใหม่ในการได้ของแบบของพิเศษของเทพอะไรของเขานะ
เออลอง
เขาจะล่อให้สร้างอีเมลใหม่ๆเรื่อยๆ อืมอ่ะก็ขอบคุณพี่รัฐพี่อ๋อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ